สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะอยู่ที่บ้านสวนนครปฐมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับทุกคนกลับมาอัปเดตบ้านสวนแล้วก็ทำอะไรเพิ่มเติมกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้แม่เดือนจะลอยๆหน่อยเพราะว่าท้องเสีย
อือฮึ
จริงๆพ่อบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวพ่อมาเองแม่บอกไม่เป็นไรก็อยากมาดูผักอะไรด้วยใช่ไหม่
ใช ก็ปลูกไว้แล้วก็อยากดูว่า มันจะเป็นยังไงไงอืม
ใช่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูโซนด้านหน้าดีกว่า
โอ้
มารอบเนี้ยครั้งที่แล้วอ่ะแม่เดือนไม่ได้มาพ่อพ่อเขาไปแอบซื้อพ็อปมาเพิ่มนะครับก็นี่แหละ
อืม เต็มเลย
โซนด้านหน้าของเรานะครับก็ต้นไม้ดอกไม้ของเราเริ่มติดแล้วนะแล้วก็มีของเล่นมาเพิ่มเห็นไหม
ใช่ อืม
Garden Home Welcome อะไรเงี้ยแม่เห็นไหมเนี่ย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 จะเป็นพ็อปเล็กๆนะครับที่ซื้อมาเติมไว้นะเพิ่มความสวยงามนะครับทุกคน
อืม เฮ้ย คุณนายตื่นสายก็สวย
เด้งสีฉ่ำเลยนะ
ใช่ติดแล้ว อืม
ถือว่าสวยนะแม่
ค่ะ
แต่ตรงนี้เราจะเดินยากหน่อยเพราะว่าหน้าดินเรายังกองอยู่ตรงนี้เยอะเดี๋ยวค่อยๆขูดเอาไปเก็บนะครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ดอกไม้เราก็ติดหมดเลยนะแม่
ใช่
ไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับทุกคน
อืม ถือว่ารอด
ถือว่าตอบโจทย์มากใช่ครับริมนี้ก็ติดมาแล้วหูปลาช่อนนะครับ
อืม
ส่วนอิฐบล็อกพวกนี้เดี๋ยวพ่อจะทำการย้ายวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับแม่ไม่ได้มาแป๊บเดียวกลับมาอีกทีรู้สึกว่ามันเขียวไหมร่มรื่นไหม
ร่มรื่น คือแบบถ้าเราไม่มาแค่สองสามวันมันก็เขียวใช่
มันเปลี่ยนแปลง
เพราะฝนก็ตกน้ำเราก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้อันนี้พ่อฐาซื้อมาสองหัวเดี๋ยวจะเอาไปห้อยไว้ในอ่ากระต๊อบไม้ไผ่เรานะครับซุ้มไม้ไผ่นั่นแหละนะครับ
สวย อืม
เดี๋ยวไปตกแต่งแล้วก็ฝั่งนี้นะครับโหบวบแม่เดือนนะครับพุ่งมากครับทุกคนขึ้นยันหลังคาไปแล้วเนี่ย
ขึ้น ขึ้นแต่ใบแต่ลูกมันอยู่ไหน <laughs> ยอดมันสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเขาบอกรอให้ติดก่อน
นี่แต่ที่ปลูกใหม่นี่พรึบ
อันนี้อะไรเอ่ย
บวบ
อ๋อปลูกแซม
อ่า
ขึ้นนะครับเด้งๆเลยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เอามาปลูกใหม่นะก็สวยนะอันนี้เราซื้อมาจากตอนไปงานนะแม่เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อยแม่ฝั่งนี้อะไรเอ่ย
ฝั่งนี้มะระ
อ่ะมะระแม่เดือนปลูกไว้นะครับก็ขึ้นพุ่งเลยนะทุกคน
อืม ใช่
ยอดไปเลื้อยไปโน่นแล้วนะครับ
อืม
นี่ฝั่งนี้กระเจี๊ยบ
อืม
ก็ขึ้นนะครับฟักทองก็โอ้โหมีแต่ใบเนี่ย
ไอ้กระเจี๊ยบนี่เราซื้อมาต้นละยี่สิบบาทเองนะ
คุ้มเลยนะ
ใช่ คือต้นแบบใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะมาพ่อฐาซื้อมาเติมใหม่นะครับเป็นป้ายบอกทางนะครับมีไปโรงเห็ดบ่อปลาเล้าไก่แต่เล้าไก่ยังไม่มาแต่ว่าป้ายมาก่อนละ
อืม
เอออ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ติดหมดแล้วนะแม่ที่เราปลูกไว้คือติดหมดแล้วนะ
อืม
ที่มาลงไว้วันก่อนก็ขึ้นสวยนะครับแล้วนี่บ่อปลาเราอะภูมิใจมากเลยทุกคนปลาแบบเยอะมากนะครับต้องรอเย็นๆอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปลูกผักกระเฉดด้วยแล้วผักบุ้งที่แม่เดือนปลูกไว้นะขึ้นเขียว
เขียวเด้งเลย
แล้วดูดิกะเพราเขาหู ใบแบบเท่าสองนิ้วอะทุกคนดูดิ
เออ
เนี่ย
คืองามมาก แม่ไปดูคลิปเก่าใช่ป่ะ
อืม
ตอนแม่แบบมาพรวนดินเหมือนจะไม่รอด พอแม่พรวนดินอะไรเรียบเรียบร้อยเสร็จ พอมาดูคือแบบ
อืม
เด้งอย่างนี้เลยดูดิ
ใช่เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเรามาถางหญ้าขอบๆแล้วเราก็
นี่ ใช่ใส่ปุ๋ยอืม
ให้ปุ๋ยเนาะ เออ มันก็จะโอเคมากเลยนะแม่
คือมันเด้งมากเลยดูดิ อันนี้คือแบบ
ครับ
เหลือเชื่อป่ะพ่อเนาะ เนี่ยโหระพา
ใหญ่เนาะ สวยนะครับ
งามมาก
อันนี้โรงเห็ดนะครับ โรงเห็ดของเรานะครับ สวยเลยครับทุกคน แปลงผักที่ปลูกไปรอบที่แล้วนะครับ ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ติดแล้วแหละ รอดนะครับ อันนี้มีเป็นผักบุ้งที่แบบ โอ้โห รอบที่แล้วที่ไปโดนฝนเข้านึกว่าพังหมดแล้ว
นึกว่านั่นแล้ว ที่จริงมันควรเก็บไปกินได้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันเสาร์อีกสองวันเองนะครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดงเงี้ย
เออ เราจะบอกว่าเนี่ยสแลนเราเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะว่ารอบที่แล้วฝนตกพังหมดเลยขาดเป็นชิ้นๆเลยนะครับ
อืม
นี่ฝั่งนี้ก็ติดนะครับทุกคน สวยเลย
แอบแรงนิดนึง
ใช่ แดดแอบแรง แต่ว่าไม่เป็นไรพวกนี้เขาอยู่แดดอยู่แล้วครับแม่
อืม
ต้องได้รับแสงนี่แหละเขาถึงจะได้โตนะครับ แม่เดือนบอกว่าวันนี้เพลียๆหน่อย เดี๋ยวให้แม่เดือนพักผ่อนนะ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของพ่อเองนะครับ บอกเลยว่าบ้านสวนนครปฐมของเรานะครับ สวยแน่นอนนะครับทุกคน จะทำแล้วได้ผลผลิตมากน้อย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่เรารู้ก็คือ ตอนนี้ปลูกผักอะไรมันก็ติดก็โอเคแล้วนะครับ
ใช่ อย่างต้นหอมที่เอามาแบ่งก็ติดนะ นี่
อืม เติบโตใช่ไหมแม่
ใช่
นี่นะครับ ได้กินแหละบอกเลย
เออ นี่
นี่กินกันไม่หมดเลยนะ
นี่ซื้อเข้ามากระถางละแปดสิบเนี่ยมาย้ายแบบได้หลายต้นเลยนะ
เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะมาทำแปลงผักเพิ่มอีกสองแปลงนะครับ เดี๋ยวจะไปวางไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นร้านด้วยอะไรด้วยนะ เดี๋ยวมาตามดูกันครับผมทำง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กล่องแปลงผักของเรานะครับ นี่เดี๋ยวมาวางให้ดูเลยนะครับ สูงยี่สิบนะครับ กว้างหนึ่งร้อยสิบนะครับ ความยาวหนึ่งร้อยสิบนะครับ ด้านข้างนี้คือห้าสิบห้านะครับ เนี่ยก็ได้แล้วนะแปลงผักนะครับ ก็เหมือนที่ทำปลูกอยู่นี่แหละนะครับ นี่ก็คืออันนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไว้ปลูกผักของเรานะครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวทำอีกอันนึงให้เสร็จก่อนครับผม เอาล่ะทุกคน หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ทำกล่องปลูกผักของเราเสร็จแล้วนะครับ สองกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวสองกล่องเนี้ยเดี๋ยวจะให้แม่เดือนปลูกแคนตาลูปนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็สองกล่องฝั่งโน้นเดี๋ยวให้แม่เดือนเลือกว่าจะปลูกอะไรนะครับ นี่มีวางเปล่าอยู่สองอันนะ แล้วก็เราสั่งดินมาแล้วด้วย เดี๋ยวไว้ผสมตอนเย็นๆหน่อย แล้วก็ทำการปลูกช่วงเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่านะครับ ก็นั่งตอกอ่าโครงสร้างกล่องนะครับ ที่จะทำเป็นตัวติดมุ้งนะครับ เสร็จนะครับ แล้วก็กำลังจะติดมุ้งวันนี้ก็มีช่างถามมาช่วยอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะ มายังไงไม่รู้บอกถามมาอยู่ปะครับ บอกอยู่ครับ เข้ามาเลยนะครับ ช่างบอกเดี๋ยวมาช่วยนะฮะอ่าช่างบอกมาดูนะมาขโมยวิชา นี่ <laughs> กี่โมง ช่างบอกว่าไงรู้ป่ะพี่เป็นภาระผมตลอดเลย <laughs> สั่งของไม่เคยครบขาดตลอด อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ แบบนี้นะครับทุกคนเขาจะต่อด้วยท่อ พี วี ซี เดี๋ยวเราจะติดเป็นตัวมุ้งสีขาวนะครับกันแมลงนะแล้วก็ติดบานพับข้างหลังแล้วเราก็จะเปิดปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกหนึ่งกล่องนะครับทำง่ายๆนะครับนี่เลย ก็จริงๆอยากทำให้ครบหมดทุกอันนะครับแต่ว่าตัวฉากเรานะครับไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหลืออีก สามสี่ กล่องค่อยมายิงกันรอบหน้านะครับเดี๋ยวนี้ไปติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคนตอนนี้เราก็ยกมาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวให้ช่างถานะครับ ติดตัวบานพับนะครับ โอ้จะบอกว่าหดหู่มากเลยทุกคนตั้งแต่เปลี่ยนสแลนนี้มาร้อนอยู่ไม่ได้เลย <laughs> ผักอยู่ได้แต่คนอยู่ไม่ได้นะ
ซ้อมตกนรก
ซ้อมตกนรกช่างบอก <laughs> อ่ะเรียบร้อยไหนลองเปิดดูโอ้โหจริงๆช่าง ทำระบบไฮดรอลิกมาให้ผมได้ไหมมาถึงเปิดแล้วกดปุ่มมันปื๊ด
ได้ สั่งสวิตช์เปิดอัตโน
ใช่ไหมโอ้โหก็เกิน <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทำแปลงผักกันต่อนะครับอันนี้จะทำมาเป็นทรงบ้านนะครับทุกคน แล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นได้นะครับอันนี้จะเป็นเป็นรั้วนะครับแล้วมันเหลือจากรอบที่แล้วหลังจากที่เราไป ขึงรั้วมานะครับก็เลยเก็บไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้ผักเขาเลื้อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่างถาดีไซน์ให้นะครับเดี๋ยวมาตามดูกันครับทุกคน
มาค่ะทุกคน หัวไชเท้าที่เหลืออยู่ต้นกล้า เดี๋ยวเราจะไปลงแปลงแล้วนะคะ
ช่วงนี้นะบอกเลยว่าบ้านสวนของเรานี่จริงจังมากใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้นกล้าแม่นี่อวบมากเลยนะ
ใช่
ต้นนี้เด้งๆเลยนะทุกคน
อืม
สมบูรณ์จริง เรามาถูกทางแล้วนะครับ
ใช่ อยากจะบอกว่าแม่เดือนอะปลูกไอ้ต้น ต้นกล้าหัวไชเท้าอ่ะสองรอบคือไม่รอดสักรอบ
แต่รอบนี้ได้กินเลย
ใช่ เพราะว่า มันอยู่กับดินแล้วมันแบบว่ามันขึ้นมาไงรู้ป่ะพ่อ คล้ายๆถั่วงอกขึ้นมาต้นเดียวแล้วลูกอยู่สองใบ
อืม
เออ
ไม่ตอบโจทย์
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ได้กินแน่นอน หัวไชเท้า อันนี้ก็นึกว่าจะไม่รอด ตอนแรกเขาก็เหี่ยว แต่เขาอ่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองนะพ่อเขาค่อยๆขึ้นเห็นไหม
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ ไอ้ที่ใบที่มันเหี่ยวมันก็จะเหี่ยวไป เดี๋ยวตัวที่แบบว่าที่เขาแข็งแรงอ่ะ เขาจะขึ้นมาเองเนี่ย เนี่ยไม่ต้องตกใจใช่ไม่ต้องตกใจนี่ที่แรกแม่ตกใจเหมือนกัน
จะแทงออกมาใหม่ใช่ไหม ตกใจอ่ะ
เออนึกว่าเขาจะไม่ขึ้นแต่เขาขึ้นนะเห็นไหม
อืม ครับ
เนี่ยมีมียอดขึ้นมาแล้ว
อ่ามาอันนี้ผักบุ้งนะครับทุกคน อันนี้คือปล่อยโตในนี้เลยนะครับ เราย้ายมาจากฝั่งโน้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะผักกาดขาวปะ
ใช่อันนี้แม่มาแซมแทนคะน้าอืม
อืม นี่ผักบุ้งนี่เดี๋ยวมาวันเสาร์นี้ได้กินแล้วครับทุกคน
ใช่ค่ะ
เอาล่ะทุกคนเนี่ย พอเรา ทำมุ้งใช่ไหม ไม่มีแมลงเข้ามากัดกินเลยก็ถือว่าเซฟเลยดีเลยเนาะ
ใช่ คือสวยงามมาก
ใช่ครับตอบโจทย์ครับทุกคนก็เดี๋ยวทำแปลงเก็บๆไว้เยอะๆหน่อยแหละ
อืม
อันนี้เดี๋ยวทำอะไรต่อ
เดี๋ยวแม่จะมาพรวนดินแล้วจะปลูกต้น กวางตุ้ง
อืมได้เดี๋ยวให้แม่เดือนทำฝั่งนี้ไปครับ
ค่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ ช่างถาของเรานะครับทำโครงอยู่นะครับโอ้โห บ้านใกล้เสร็จแล้ว บ้านตัวเองไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ ผักก็ปลูกบอกไม่ติด <laughs> แต่มานี่นี่ช่างบอกโอ้โห
โอ้ยมันประหยัดห้าบาทสิบบาท
เหรอไม่ต้องลงทุนเหรอช่างก็พูดไป <laughs> มันคือความสุขไว้ช่างเออ
ผมไม่ผมไม่พูดผมซื้อ
แม่ห้าบาทสิบบาทอีกแล้ว <laughs> อันนี้หยอกกันนะครับทุกคน ก็ถ้าอยากปลูกผักไว้ทานเองมันก็ต้องทำแบบนี้แหละแล้วทีเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าบ้านสวนของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องไม่ฉีดสารพิษนะครับเป็นผักออร์แกนิกนั่นแหละนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นมะกอกกันนะครับอันนี้จะเป็นมะกอกฝรั่งนะครับ ก็คือลูกเขาเนี่ยจะเป็นลูกใหญ่นะไม่ใช่มะกอกน้ำนะมันคนละพันธุ์กันนะครับทุกคน เดี๋ยวปลูกไว้ริมนี้ดีกว่านะครับมุมนี้แหละ เดี๋ยวไว้ตรงนี้แหละผมว่าโอเคอยู่นะครับ มะกอกฝรั่งของเรานะครับเดี๋ยวไว้มุมนี้เลยนะครับทุกคน พอลูกโตเนี่ยเอามากินน้ำปลาหวานนะอร่อยมากเลยนะครับ ติดลูกแล้วนะต้นแค่เนี้ย ซื้อมาต้นนี้ไม่รู้ถูกหรือแพงนะผมซื้อมาพันนึงครับเอาต้นใหญ่มาเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวมารอลุ้นกัน จะได้กินลูกหรือเปล่าโอเค วันนี้ช่างถา ดี ไอ วาย นะครับใครสนใจแบบแปลงผักแบบนี้ติดต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ว่างครับ
อ๋อ ทำอะไรเล่นเกม
ต้องนอนนะ
อ๋อต้องนอนนะช่างบอก สวยครับผม บ้านปลูกผักของเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหช่างถาดีไซน์ให้นะครับออกมาก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแต่วันนี้คงไม่ได้ปลูกนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปไว้ตรงแปลงก่อนนะครับบอกเลยว่า น่ารักมากเลยครับทุกคนเออดีไซน์ดีนะครับมาช่างบอกว่าวันนี้มาเที่ยวหาครับผลสุดท้ายก็มาใช้แรงงานกันอีกแล้ว <laughs> ไม่เคยมีสักวันหรอกที่มาแล้วไม่ได้ทำงานช่วยนะวันนี้ก็ถือว่ามาช่วยอีกแล้วนะครับ มุมนี้นะครับก็จะเป็นที่ปลูกผักของเรานะครับดีไซน์โดยช่างถานะครับ ไม่ใช่พ่อถานะช่างถานะครับ อ่ะสวยครับทุกคน น่ารักเลยแหละนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราไว้ปลูกผักนะครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำเป็นแปลงปลูกเมลอนนะครับแปลงนี้แม่เดือนบอกว่าให้ทำไว้ริมนี้นะครับนี่เลยทุกคนเดี๋ยวมาลุยเลยดีกว่านะครับวัสดุที่ใช้ก็ ตีกล่องนะครับแล้วก็ไม้ไผ่นะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้แปลงผักของเรานะครับอีกสองแปลงนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเดี๋ยวรอให้แม่เดือนมาปลูกนะครับแปลงนี้แม่เดือนบอกว่าจะปลูกเมลอนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้ริมรั้วฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้แม่เดือนเขาเลือกแล้วกันว่าเขาอยากปลูกอะไรนะครับ ก็ตามใจแม่เดือนนะวันนี้ก็ทำมาได้สองแปลงนะครับ เล่นซะหมดวันเลยวันนี้ถ้าไม่ได้ช่างถามาช่วยนี่แย่เลยนะครับทุกคนแต่โดยรวมนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วนะครับ เหลือแค่พืชผักสวนครัวของเราโตแล้วก็มาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับวันนี้แม่เดือนทำอะไรอยู่นะครับ แม่เดือนทำอะไรอยู่
น้ำผักค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
<laughs> หมดเรี่ยวหมดแรง
<laughs>
เมื่อกี้ คุณป้าข้างบ้านเขาเอากวางตุ้งมาให้แม่ปลูก แม่ปลูกได้แปลงหนึ่งไปดูปะ
รอ
ใช่ ต้นเขาอวบมากเลยนะเขาบอกว่า เขาก็โรยโรยไปอ่ะมันก็ขึ้นเขาถอนมาให้แม่ปลูกนี่
รอ
อืม
อยู่ไหนเอ่ย
แต่ว่าเพิ่งปลูกเมื่อกี้นะ
อ๋ออยู่นี่เหรอโห
ใช่
โหแม่ต้นใหญ่จัง
ใช่
นี่ได้กินเลยนะเนี่ย
เออ
แต่แปลงนี้เรายังไม่มีที่คลุมเดี๋ยวเราไปเอาที่คลุมมันเก่ามาใส่ไว้ก่อนดีกว่าอันนี้วางไว้ก่อนชั่วคราว
อ่า
ก็คือวันนี้ทำเป็นแปลงผักเพิ่มให้แม่เดือนอีกสองแปลงเพราะว่าช่างถาดีไซน์ออกมาดีนะแม่
ก็เหมือนแบบเราใช้พื้นที่ตรงนั้นมันมันโล่งอยู่อยากให้มันเขียวๆข้างรั้ว
อ่า อืม
ก็โอเคนะพ่อ
แม่ชอบไหม
เออได้เลยแหละ นี่แหละ ก็เดี๋ยวเอาดินใส่แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวปลูก บวบกับมะระ
อืม
อันนั้นก็เมลอนที่แม่ซื้อมาแล้ว
ตรงไหนตรงนี้นะ
อืม ใช่
แล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะเขาจะเลื้อยขึ้นมาแบบตั้งๆเดี๋ยวปลูกก็ชิดๆขอบนั้นหน่อย
เนี่ย มาลุยบ้านสวนกันสองคนบอกเลยหมดแรงแม่เดือนก็ท้องเสียด้วยแล้วก็เพิ่งฟื้น
ครึ่ง อืม
ก็ยังเพลียๆอยู่นะวันนี้ก็เลยพ่อก็ต้องมาลุยเองนะก็อย่าเพิ่งเบื่อพวกเราแล้วกันนะครับกับคลิปบ้านสวนนะ
ใช่ ค่ะ
เราก็ทำโน่นทำนี่ไปทุกคลิปนั่นแหละแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆรอบหน้าเดี๋ยวจะมาปลูกตรงนี้ทำดินแล้วก็ปลูกแล้วก็ไปเคลียร์เรื่องของผักไฮโดร
อืม อืม
หาที่วางใหม่เพราะตรงนั้นรู้สึกว่ามันบังแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อืม อืม บ๊ายบาย